อิทังโนทานัง ครูอุปัชฌาจาริยานัง อิทังโนทานัง มาตาปิตุนัง อิทังโนทานัง ญาติกานัง ญาติของข้าพเจ้ามีชื่อว่า พระครูภาวนานุศาสตร์หลวงปู่สายจารุวัณโณ
พระครูภาวนานุศาสตร์หลวงปู่สายจารุโน
พระครูโกศลสารคุณหลวงปู่พิมพ์ติสาโร
พระครูโกศลสารคุณหลวงปู่พิมติสาโร
พระครูอรัญญกิจโกศลหลวงปู่พุทธาพุทธจิตโต
พระครูอรัญญกิจโกศลหลวงปู่พุทธาพุทธจิตโต
พระอธิการทวีทีปะธัมโม
พระอธิการทวีทีปะธัมโมหลวงปู่เหียว
หลวงปู่เหียว วัดพระธาตุนางพญา พ่อใหญ่คำผ่องศรี
พ่อใหญ่คำผ่องศรี
พ่อจำใจหาญชนะ
พ่อจำใจหาญชนะ
พร้อมพระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เหล่าเทพเทวดา
เหล่าเทพเทวดา
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ณ สถานที่
ณ สถานที่
วัดป่าโนนคำสมบัติแห่งนี้
วัดป่าโนนคำสมบัติแห่งนี้
และญาติๆของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติๆของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ระลึกได้ก็ดี หรือระลึกไม่ได้ก็ดี พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว สู่ปรโลกเบื้องหน้า ในทิศทั้งสี่ อันเรียกชื่อว่า ปรัตตุปชีวี ขอจงน้อมเข้ามาคอยรับเอา ซึ่งส่วนบุญกุศลผลทาน จากพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นลูกและหลาน ญาติและมิตร ได้อุทิศส่วนกุศล ในวันนี้เป็นปัจจุบัน มีพระภิกษุสงฆ์เจ้าเป็นประธาน ถ้าหากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป เมื่อได้รับส่วนอนุโมทนานี้แล้ว จงนำตนไปเกิด ในสุคติภพอันดีโน้นเทอญ
สาธุ
ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนา ความตั้งจิตตั้งใจ ของพวกเราทั้งหลาย ถือว่าเฮาเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ในคุณงามความดี ในบุญในกุศล มื้อนี้เฮาเฮ็ดบุญ เฮาเฮ็ดบุญร่วมญาติ ญาติหมายถึงผู้รักใคร่ ผู้ใกล้ชิด วิสาสาปรมาญาตี ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติทางสายเลือด ญาติทางสายบุญ ญาติทางสายธรรม แม้กระทั่งอัปปมัญญา ไม่มีประมาณ ญาติร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตาย นั่น ฉะนั้นเฮามื้อนี้มาทำบุญน้อยคล้อยบุญใหญ่นะ เอาบุญเก่าต่อเอาบุญใหม่ เพื่อชีวิตในภายภาคหน้า หรือว่าในสัมปรายภพภายภาคหน้า เฮาก็ต้องอาศัยบุญ อาศัยกุศลที่พวกเฮาทั้งหลายได้กระทำในปัจจุบันหรือที่ผ่านมาแล้ว อันนั้นล่ะจะเป็นที่เพิ่งทางจิตทางใจของเฮานะ ที่เพิ่งทางกายในโลกนี้นะ เพิ่งหยังแน่ หนึ่งเฮาก็เพิ่งพ่อเพิ่งแม่ผู้ให้กำเนิด ใหญ่ขึ้นมาก็เพิ่งครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรม ให้ฮู้จักความรู้นะ วิชาการอิหยังต่างๆ เมื่อสำเร็จแล้ว เฮ็ดการเฮ็ดงานก็เพิ่งเจ้านาย เพิ่งผู้ใหญ่ในการทำการทำงานนะ สุดท้ายอีหลีบัดนี้ ตายแล้วก็เพิ่งครูบา แก่ไปเมรุ บ่แม่นนะเจ้าแก่กันเองนะ เพิ่งครูบาไปจูดไปอันนี้ให้นะ ส่งนะ อันนี้คือพึ่งทางโลกเนี่ย แต่ว่าบุญกุศลนี่เพิ่งได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบัน หรือสัมปรายภพในภายข้างหน้า แม้กระทั่งวาระสุดท้ายหรือเบิดกิเลสไปฮะ ต้องอาศัยบุญ อาศัยกุศล ที่พวกเฮาทั้งหลายได้เฮ็ดได้กระทำ ทำวันละนิด ทำวันละน้อย ทำบ่อยๆ ทำจนเป็นนิสัย บุญน้อยๆ มันก็สิเป็นบุญหลายเองนะ ทำบาปคือกันเด้ เฮ็ดน้อยๆ เฮ็ดเอาเฮ็ดอยู่เรื่อย เฮ็ดบ่เซาจักเทื่อ เปรียบก็เปรียบก็เหมือนกับดินพอกหางหมู ติดที่เทียงติดเล็กติดน้อยติดไปก็อุปุ่ง นักอึ่งตึงยี่หางหมูดินพอกหางหมูนะก็นักได้คือกันดินะ ฉะนั้น ทุกคนเกิดมาต้องการความสุขต้องการความเจริญหิตายะสุขายะเพื่อความสุขความเจริญ ฉะนั้นอย่างที่กล่าวว่าเหตุอยู่ที่ต้นผลอยู่ที่ปลายทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ฉะนั้นเฮาประกอบสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอานิสงส์เราย่อมได้ในสิ่งที่ดี คือเหตุให้จิตใจของเฮานี่ ปลอดโปร่งโล่ง เบาสบายมีความสุขกายสุขใจ ผ่านไปแล้วคิดย้อนหลังก็เห็นการกระทำของเฮาที่เป็นคุณงามความดีเฮาก็ มีความอุ่นใจมีความสุขใจนะ ฉะนั้นอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายในวันนี้ก็ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำ จงเป็นพระปัจจัยปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทั้งหลาย ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ
ัน
ติอายุวันโนสุขัง พลังอายัญจะโขทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตา
ที
คารตังอิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุราลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ชยันโต
โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุตติตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเส ทานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุตติตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ
สาธุ